โอ้โหหวานหยดย้อยโอ้โหสวัสดีครับทุกคน พี่เพชรกับน้องวูฟูค่ะจ๊ะเอ๋ นี่ทำอะไรบ้างโหรักกันต่อ โอ้โหรักกันต่อโอ้โห อ้โหอ้โหรักพี่เพชรมากเลยรักพี่เพชรพลอยมากเลยโอ้โหเจ๊ฟู่ เจ๊ฟู่เจ๊ฟู่ โอ้โหเจ๊พลอยสปายเนี่ยโอ้โหโอ้โหน้องโอ้โห รักพี่ขามากเลยเหรอโอ้โห แม่สาวจุ้มลิ้มค่ะ ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเอาเอาเอากัดน้องอย่ากัดน้องอย่าลูก กัดน้องอย่าลูกกัดน้องนะ เพชรจะกัดน้องนะ ให้ฟูนอนด้วยนะฟูไม่นอนแล้วเหรอ โอ้รักกัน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 โอ้โหโอ้โหน้องเพชรกัดซ้ายกัดขวาต่อยหน้าต่อยหลังถีบเลยนะ รอเสียงพักนะ เสียงภาคจาก นอนได้แล้วเนี่ยโอ้โหนอนเปิดประทุนโอ้ยอ้วนเอ้ยอะไรตกซะเนาะตกซะเนาะ เป็นสาวเป็นนางนอนเปิดทุนอย่างเงี้ยมันสบายใจใช่ไหม อือหือพุงขาวๆของใครเนี่ย พุงขาวๆของใครวะ พุงขาวๆจั่วๆของใครเนี่ยโอ้โหพุงขาวๆของใครอ่ะ ทั้งวันพุงขาวๆของใคร เฉิมช่วยค่ะหนูไปเฉิมช่วยค่ะ นอนนะลูก เพชรนอนได้แล้วนะ มีไปทำงานนะ เออนอนจะเออนอนจะลุกนะนอนนอน มันจะเฉยฉวยไม่เฉดเรามาเมีย เฉยฉวยไม่เฉดเลยดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห แต่งฉวยจะไปหาผู้บ่าวลูก อ่ะอ่ะอ่ะยังล่ะ สมัครขนเจ้าของเองเรียกไปสมัครขนเองโอ้ อุ้ย เหม็นตัวเองไม่อาบน้ำปะเนี่ย ใช่ไหม เออสมัครขนเจ้าของกับเป็นอือ ดูพุงมันดิ จี้พอจอมแสบนะครับผมอุ้ย ชี้ชี้แปะแปะนั่นเนี่ยฮะเราอะ เช้าช่วยหุ่นเช็คชี่เลยโอ้โหเช้าช่วยหุ่นเช็คชี่เลย ไอ้ฟูขึ้นไปนอนข้างบนแล้ว ฟูไปนอนกับพี่เพชรแล้ว ไม่นอนก็เป็นหนูก็นอนคนเดียวก็ได้เนาะโอ้โห สวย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 โอ้ยสวยยังกระดอกกระเดียเถอะนะ น้องปุยมุ้ยตะเนี่ย น้องวันปุยมุ้ยปุยมุ้ยนะคะนะ พี่เพชรปุยปุยมุ้ยนะคะเนี่ย เริ่มสวยอีกโดนมาแล้วอ้วน เมื่อไหร่จะนอนนะอ้วน แม่จะไปทำงานแล้วอ้วน พี่ฟู่ไปไหน ลงมาหาพี่เพชรอีกไหม หนูนอนนี่เหรอ เดี๋ยวนั่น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 เอ๊ะเอ๊ะมีใครแอบมองวะ ใครแอบมองวะ ใครแอบมองพี่เพชรเหรอเอาลงมาดีๆนะเอาลงมาดีๆนะเนี่ยเอาล่วงไปนะเอาเอาลงมาดีๆนะ ฮึบฮึบเอาพี่เพชร แล้วทำไงแล้วลงมาหาพี่เขาดีๆสิ เอาจะลงไงอ่ะ จะไปหาพี่แล้วลงมาเดี๋ย ลงมาสิลงมาสิลงมาดิกระโดดลงมาก่อนเออลงมา ตัวเองก็ลงมาจากเตียงดิ โอ้ยเดือดร้อน เดือดร้อนมามีนะต้องต้องมาเอาลงมาดิลงมาดิอ่ะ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  อ่ะอึ๊บหนึ่งจ้ำอ่ะเอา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 ไปไปหาพี่เพชร เพชรน้องนอนด้วย น้องขอนอนด้วย โอ้โหเอาอกเอาใจกันฉุดยิดเลยนะอ้วนโอ้ เดี๋ยวจะขึ้นนอนข้างบนสุดท้ายก็นอนกับพี่เพชรใช่ไหมพี่เพชรเกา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  เกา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  โอ้โหทำความสะอาดนี่น้องโอ้โหรักน้องจังเลยเฮ้ยทำความสะอาดเรียกกัดน้องมันนะฮะ มีเห็นกระตาอยู่นะว่ากัดงับกันน่ะ เออรักน้องรักน้องรักน้องรักฟูที่สุดเลยโหพี่เพชรรักฟูที่สุดเลย กระพวนมันใหญ่อะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ กระพวนนี้ไปขโมยมาจากโดเรมอนนะคะเนี่ยใช่ไหมเอ้ยหรือโดเรมี่ โอ้โหรักกันนะคนเขารักกันโอ้โห อิจฉาตาร้อนจริงๆเลยเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้โห ไม่เห็นมาออชอหมามีมั่งเลยวะเนี่ยโอ้เสียใจวะเนี่ยโอ้ เสียใจจริงๆโอ้โหเห็นเด็กวะ เด็กเขาทำอะไรกันวะเนี่ยเด็กทำอะไรกันนะโอ้โหออชอกันเหรอเนี่ยโอ้โหอชอชอชอ โอ้โหฟู โอ้ฟูผู้ปุยมุ้ยอ่ะโอ้โหพี่เพชรปุยมุ้ยปุยมุ้ยเหรอเนี่ย โอ้โหปุยมุ้ยปุยมุ้ยโอ้โหโอ้โหรักกันฉุดๆเลยอ่ะ แน่รักกันดีๆก็จะกัดอายเด้อ อย่ากัดอายจีละลูก ไม่จะกัดกันจะหน่อยนะเราไปหยอกกันได้ไหม เอาแล้วฟูกัดซ้ายเอากัดขวาเอาโอ้ย โอ้โหโอ้โหกล่อมพี่เพชรหลับพี่เพชรหลับใช่ไหมเนี่ย อ่าแล้วพี่เพชรหลับแล้ว พี่เพชรนอนหลับแล้วเหรอโอ้ โหรักกันมากเลยโหมันรักกันฉุดๆเลยนะ เน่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  เน่ รอบกัดพี่นี่หว่าตัวแสบ จะตัวแสบ ขี้ดื้อเอ้ย จะกัดอายติล่ะ กัดพี่เพชรทำไมเล่ากัดพี่เพชรทำไมเล่า พี่เพชรให้หนูกัดทำไมเล่า ฮะ กัดทำไมเล่าฮะ กัดพี่อะกัดพี่อะกัดพี่ เอา เอา รักแบบไหนมาเนี่ย รักไปด้วยกัดไปด้วยฮะอ้วน ชนไม่ชนใจหรอกไม่ชนใจหรอกโอ้พี่เพชรอะ ทั้งหักทั้งกัดไอ้จังเป็นอย่างดอกฮะ โอ้โหรักน้องฉุดเลยโหรักน้องฉุดเลยโหรักน้อง เอาเอาเอาจะพักนึงกัดกันแล้วมันเนี่ย อะ หักกันอีท่าไหนฮะ มามีดูสิพี่เพชรกัดหูหนูอ่ะกัดอีกแล้วอ่ะพูดทำไงอ่ะกัดขึ้นเอาเอาเอามวยคู่เอกแล้วเนี่ย เอ๊ะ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 เลยเนี่ย เอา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  สอเพชรพลอยกับสออูฟูบนเนี่ยตีกันมาเนี่ยอะ มันเป็นอะไรมาเอากัดกันเอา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 เมื่อกี้หักกันอยู่เอาเอา หลายอารมณ์เถอะสูเนี่ยเอา ฟูจะเอาแล้วเนี่ยเนี่ยไงมาแย่งที่นอนพี่อ่ะเมื่อกี้กัดกันนะเอากัดเอา กัดเอาใครจะชนะใครจะแพ้ละทีเนี้ยอ่ะ ใครตกเปก่อนตกตะกร้าก่อนเป็นคนแพ้นะอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ้าว ชอบเพชรพลอยสุดติ่งกระดิ่งแมวนะคะ กับซอฟูฟูนะจ๊ะ เอาตีกันนู่นนึงกับหักกันอีกแล้วโอ้ย โอ้โหพี่เพชรอ่ะ พี่เพชรอ่ะ พี่เพชรหนีบรักแร้ไปเลยลูกเอาน้องหนีบรักแร้ไปเลยลูกฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่เพชรเริ่มเบื่อแล้วเริ่มเบื่อแล้วไม่ไหวเลยเอานอนนอนนอนแล้ว นอนเร็วๆนี่จะไปทำงานแล้วเนี่ย ไปทำงานก่อนเนี่ยทำงานก่อนนะ รับจอยมันรับไงรับใดทั้งพี่ทั้งน้องเหรอฮะ ฮะ ฮะ เมื่อกี้มันยังตีกันอยู่หยกหยกอยู่นะ ฟูฟูหลับแล้วเหรอเนี่ย อ้าว สรุปแล้ว สรุปแล้วแพ้น็อกกันทั้งคู่เลยค่ะ แพ้น็อกกันทั้งคู่เลยค่ะนี่ค่ะโอ้โห แพ้น็อกนะคะโอ้โหมีความสุขนะคะนอนกับพี่นะคะ สุดติ่งกระดิ่งแมวค่ะโอ้ รับจอย <laughs> นอนหลับจอย นอนหลับจอยมา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ น้องเพชรพลอยกับน้องอูฟูนะคะหลับก่อนนะคะทุกคน